มีธนาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งมีตู้เซฟ เก็บเงินไว้หลายร้อยล้านบาท ในตู้แห่งนี้ มีโจรหลายได้กระสุนเป็นอันมาก จึงเข้ามาบุก ก็จะทำการบุกที่แห่งนี้กันนะฮะ เพื่อเราจะเอาเงิน ไป
เฮ้ยตำรวจ
ไหนหน่วยอีกหน่วยนึง โอเค แต้มบุกเข้าไปก่อน เดี๋ยวพี่กันหลังให้ โอเค let's go นั่นไงตู้เซฟอะอยู่ไหนวะเนี่ย แต้มไปทางนี้ ไปทางนี้ กระสุนหมดกระสุนหมด ขอกระสุนหน่อย อ้า headshot ตอนนี้นะฮะเรามีคนตายไปหนึ่งแล้ว
ชูมือที่จะต้องมีตำรวจชูมือ วางปืนลง
แป๊บยิงแป๊บ
ลงไปนอน ไป ลงไป จับโจรได้แล้ว
โดนจับกุมนะครับอีกคนหนึ่งนี้ก็ไม่ได้จบง่ายๆนะฮะซึ่งคนที่โดนจับไปแล้วเขาก็แหกคุกออกมาได้มาเดินเล่นอยู่บนโซฟา อีกคนหนึ่งที่โดนยิงฮะก็ไปรักษาหัวมาได้ <laughs> เราจะทำการบุกอีกรอบนะฮะตะกี้ครั้งที่แล้วนะฮะเราได้บุกผิดพลาดไปตอนนี้ฝ่ายสนับสนุนของเราก็ได้มีชื่อค่ะ โอเคเราต้องปล้นเงินตรงนั้นให้ได้ฮะ Let's go
ชูขึ้น
เอ้ย เร็วปล้นโอเคครับเอ้ย โดนยิงนี่ โอเค เราได้เงินมาแล้วนะเราต้องไปจัดการตำรวจให้สิ้นซาก เดี๋ยวมันจะไปบอกคนอื่นนะ ไป ไปเลย ไปแฟนเดี๋ยวพี่สนับสนุนนะไม่เก็บกระสุนนะ ไป
เฮ้ยเดี๋ยวนี้พี่ตังโดนยิงตั้งแต่นัดแรกแล้ว
พี่โดนยิงที่นั้น ก็ได้เงินมาแล้วเรียบร้อยนะฮะเราก็จะมาเช็คเงินนะว่าเราได้เงินไปเท่าไหร่นะฮะ เอ๊ะ โอ้โหโคตร Amazing นี่มันตู้เซฟหลอกเลยเนี่ย ให้ตายเถอะ
Amazing ห้อง
เอามาตังเลย เราก็ได้เงินมาทั้งหมด1 บาทฮะอุตส่าห์ไปปล้นมาโห บาทเจียว
ว่าเจ็บ
อาจจะเป็นตู้เซฟปลอมมาได้ ถ้าชอบ วันนี้นะครับเราก็จะมาเอาเงินที่ปล้นไปคราวที่แล้วที่เป็นของจริงนะ จากตู้นี้ฮะแค่บาทเดียวฮะเราต้องไปเอาคืนมาฮะซึ่ง มันเอาไปตั้งหลายบาทฮะเป็นล้านอ่ะ เราต้องไปเอาคืนนะฮะ ยังมีปืนพกอีกโอเค จะเลือกคันไหนเนี่ยฮะระหว่างคันนี้กับคันนี้ผมเลือกคันนี้ <laughs> ไปครับสัก บุก ไป โอ้ยติดครับ โอเคจอดนี่
ระเบิด
เอ้ย นี่
โอ้ปืนแข็ง
โอ้น้ำมันตัวอะไร
เอาละ
ตายหนึ่ง เราต้องไปเอาเงินซึ่งเงินอยู่ตรงไหนเนี่ย
ผมเจอแล้ว
บอกที่ซ่อนเงินมา
อยู่ใน เดี๋ยวบอกไปต่อไปชูขึ้นชูมือ
ยอม
ทิ้งมือลง ทิ้งมือ
เอา
ทิ้งมือ
ทิ้งแล้ว
นั่งไปนั่งนั่ง
นั่งแล้ว
หมอบไป หมอบ ตายเรียบร้อย
โอ๊ย
เออนี่
ตอนนั้นผมก็โดนจับไปซึ่งผมก็แอบปืนไว้ในกระเป๋ากางเกงหนึ่งนัด ผู้คุมครับผมปวดฉี่
ได้
เฮ้ย กุญแจนี่ โอเค โอเค โอเคเราก็แหกคุกเราต้องไปแก้แค้นคนนั้นนะที่ฆ่าที่จับเรานะ เอาไป เก็บศพตัวเองเลยอ่ะ ไปแค่เราจะทำการบุกอีกรอบนะฮะ ต้องหา เฮ้ยเฮ้ยเจอ โอ้ยโดนยิงที่แขน น้อยแน่ เฮ้ยต้องเอาเงินให้ได้ มันอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไง นี่เหรอเงินของจริง
แกทางไปแล้ว
เอ้ย เอ้ยรอดดัก ยกมือขึ้น เจ้าทำเจ็บแสบข้ามา เหมือนนัดที่แล้วฮะ เอาปืนลงเดี๋ยวนี้ ฝากไว้ก่อนเถอะ เรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลง ซึ่งทุกคนที่จะมาขโมยเงินนี้ ก็ได้ตายกันหมด แล้วศพมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะว่าทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ถ้าอยากได้แบบ EP แบบไหนหรือว่ารูปแบบแนวแบบไหนก็เม้นต์กันใต้คลิปได้ครับ ก็ชอบก็ bye bye นะฮะบ๊ายบาย